สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่องบอสลำลูกกาครับ วันนี้ช่องบอสลำลูกกามารีวิวครับ งานล้างแอร์ Mitsubishi heavy Duty นะครับ ล้างแบบถอดเปลือยครับ ถอดเปลือย เราจะล้างแบบถอดเปลือย เราจะถอดทุกชิ้นครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านใน ด้านในมีเมือกเต็มเลยนะครับ ถ้าเราถอดเปลือยเราก็จะล้างได้ทุกจุดครับ โดยเฉพาะตัวนี้ครับ ที่ต้องล้างแบบถอดเปลือย เพราะว่าเห็นไหมครับ เมือก เมือกที่อยู่ตรงนี้ครับ เมือกที่อยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเราล้างแบบถอดเปลือยเราจะถอด body ออกมาได้นะครับ เห็นไหมครับ เมือกเริ่มก่อตัวครับ ถ้าเราไม่ถอดล้าง อีกหน่อยตรงนี้มันก็จะตันนะครับ ทั้งฝุ่นทั้งเชื้อราครับ ทั้งเมือกครับ ตัวนี้พอสมควร body ก็มีแต่เม็ดเชื้อรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังล้างจะเป็นยังไง ถังแรกครับ เกือบเต็มถังยังไม่เสร็จนะครับ แน่นอนครับ เมื่อถอดเป็นชิ้นนะครับ ก็ล้างได้ทุกจุด เมือกหาย ฝุ่นหาย เชื้อโรคเชื้อราหายนะครับ ถอดออกมาขัดได้แบบนี้ เดี๋ยวจะมีถังสองครับ นี่ถังแรกครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เน่ามากๆครับ ฝังมากๆเลย ผลงานหลังล้างครับ ล้างไร้ทั้งด้านนอก ด้านใน ด้านบน ด้านล่างนะครับ สามร้อยหกสิบองศา ล้างได้หมดเลย ตรงนี้ก็แน่นอนครับ ถอดเป็นชิ้นแบบนี้ก็ล้างได้หมดเช่นกันยี่สิบเจ็ดเดือนสองปีหกแปดครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ กับการล้างแอร์ Mitsubishi heavy Duty แบบถอดเปลือยครับ เปิดเครื่อง test งานส่งลูกค้าครับ บานสวิงทำงานปกติ ไฟสถานะสีเขียวปกติ เครื่องทำงานเงียบไม่สั่นไม่ดังนะครับ ติดต่อช่างบอสได้ครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ วันนี้ช่างบอสลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ